สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับ แล้วก็มีวรรณะเป็นสีขาวนะฮะ ซึ่งทำให้เราจะสามารถมองเห็นมวลสารต่างๆได้อย่างชัดเจน ในเนื้อพระที่มี วรรณะสีแบบนี้นะครับ พระสมเด็จองค์นี้ก็ถือว่ามีความงดงามคลาสสิกนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราเห็นนะฮะก็สังเกตดูได้จากเส้นซุ้มนะครับ มีการเซตตัว แล้วก็เนื้อพระจะมีรอยแตก เส้นสายต่างๆก็มีการเซตตัวนะครับ ยกตัวอย่างเส้นของฐานสิงห์นะฮะก็มีรอยแตก มีการเซตตัวนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะก็มีรอยปริรอยแยกนะครับ มีรอยนอนด้นนะฮะ ต้องใช้กล้องกำลังขยายสูงดูนะฮะถึงจะเห็นมวลสารต่างๆที่อยู่ในเนื้อพระ เพราะว่ามองจากภาพที่ถ่ายด้วยกล้องมือถือธรรมดาก็ สามารถเห็นได้ประมาณนี้นะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ตรงขอบก็มีรอยปริรอยแยกนะครับ ก็แสดงว่าเป็นพระสมเด็จที่ถูกตัด ขอบด้วยมือนะครับ ด้านใน องค์พระก็นูนเด่นงดงามนะฮะแสดงว่ากดพิมพ์ได้ลึก การนั่งก็เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ พระเกศไปจรดซุ้มนะฮะ ฐานสิงห์เล็ก แสดงว่าเป็นพระยุคปลาย เราเห็นเส้นบังคับพิมพ์ลางๆนะฮะตรงนี้นะครับ เป็นตัวย้ำว่าเป็นพระสมเด็จยุคปลายชัดเจนนะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะขอบก็มีรอยปริรอยแยก เส้นบังคับพิมพ์ก็เห็นนะฮะ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ จะเห็น มวลสารต่างๆที่ซ่อนอยู่ในเนื้อนะฮะ เนื้อเป็นสีขาว มีลักษณะเหมือนหินอ่อนนะครับ มีจุดดำจุดแดง มีเศษว่านนะฮะ มีจุดสีดำของผงถ่าน มีความงดงามคลาสสิกมากนะครับ พวกมวลสารต่างๆ เกสรดอกไม้ร้อยแปดว่านร้อยแปด ก็ปรากฏให้เห็น เนื้อพระที่มีวรรณะแบบนี้นะฮะ จะเห็นมวลสารต่างๆได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีดำนะฮะ หรือพวกอัญมณีพวกหินต่างๆ หรือพวกดิน ต่างๆนะครับ ถ้ามี เราก็จะมองเห็น ภาพนี้เป็นภาพของฐานล่างสุดนะครับ จะเห็นดินกำแพงนะฮะ เห็นเนื้อที่เซตตัวเป็นผลึกนะครับ เห็นจุดดำจุดแดง เหมือนหินอ่อนเลยนะฮะเนื้อ มีการเซตตัว มีดินกำแพงจุดดำจุดแดง มีรอยแตกปรากฏให้เห็นนะครับ ภาพนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ ดูเนื้อนะเหมือนแก้วนะครับ เป็นหินอ่อนนะครับ ดูจากรูปภาพธรรมดาก็เหมือนไม่สวยงามนะครับแต่ว่ามาเจอ การดูแบบ ด้วยกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้จะเห็นความสวยงามชัดเจนนะครับ ภาพนี้เป็นบริเวณ มุมซ้ายด้านบนขององค์พระนะครับ นอกเส้นซุ้มนะฮะตามขอบการเซตตัวชัดเจนนะครับ ตรงนี้เป็นหินสีเทานะฮะตรงนี้เป็นหินกำแพง ตรงนี้เป็นเศษลักเศษว่านเศษถ่าน ดูนะฮะดูเนื้อนะฮะ มีการเซตตัวเป็นผลึกเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ วรรณะสีสันนะฮะ เข้มอ่อนลดหลั่นกันไปนะครับ อันนี้เป็นฐานด้านล่างสุดนะครับ ตัดเฉียงเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เป็นฐานสิงห์ฐานที่สองนะฮะ ตรงนี้เป็นหัวเข่าด้านขวา กับฐานที่สองนะครับ หัวเข่าด้านขวานะฮะ มีการเซตตัวมีรอยแตกตรง บริเวณ ใต้วงแขน หัวเข่าด้านซ้าย การนั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะ ไม่มีเส้นชายจีวร วงแขนวางสวยนะฮะในบริเวณหน้าท้องก็มีการ เซตตัว มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ มีรอยแตก มีผลึกของเนื้อ ตรงหน้าอก ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เนื้อเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ เนื่องจากเนื้อพระเป็นสีขาวนะฮะเราเห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาค่อนข้างจะลำบากนะครับ พระเกศนะฮะจรดซุ้ม เส้นซุ้มก็มีมวลสารปรากฏให้เห็นนะฮะตรงนี้เป็นดินกำแพง ตรงนี้เป็นเศษลักนะครับ มีรอยแตกมีการ เซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อน พระพักก็งดงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพ จากกล้องขยายสูงนะฮะ เริ่มจากบริเวณพระพักตร์นะครับ พระเกศนะฮะ ไปจรดซุ้มเส้นซุ้มก็มีมวลสารปรากฏให้เห็น ดูการเซตตัวของเนื้อนะฮะ เป็นก้อนนะครับ มวลสารชัดเจนนะฮะ ดินกำแพง จุดแดงจุดดำ บริเวณพื้นคูหาก็ต้องปรับโฟกัสนะครับ พื้นผิวนะฮะ สูงสูงต่ำต่ำนะครับ สังเกตดูปูที่งอกขึ้นมานะฮะจะเป็นผลึกนะครับ มวลสารต่างๆเห็นชัดเจน การเซตตัวนะฮะ บริเวณส่วนที่ลาดเอียงตรงเส้นซุ้มนะเราเห็นสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมา มีมวลสารทั่วทั้งองค์นะครับ เวลาเราดูพระอีกสีอื่นองค์อื่นนะกว่าจะเจอมวลสารนี่ต้องพิจารณาดูแทบตาย แต่องค์นี้ เห็นชัดเจนมากนะครับ บริเวณขอบของเส้นซุ้มนะฮะมีการเซตตัวชัดเจน ตรงนี้เป็นฐานที่สองนะฮะ ข้างบนนี้เป็นหัวเข่าด้านซ้ายนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตรงนี้นะครับ อันนี้มาดูด้านหลังนะฮะ เนื้อตกผลึกเหมือนดินอ่อน มวลสารก็ซ่อนอยู่ในเนื้อพระนะฮะ จุดสีเงินแวววาวของผลึกแคนไซต์นะ ตรงนี้น่าจะเป็นเส้นของแคนไซต์นะครับ มีรอยแตกนะ ผิวนะสังเกตมีสูงมีต่ำนะฮะ รอยแตก ตรงขอบนะฮะ เป็นธรรมชาติมาก ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ น้ำยาหยดลงไป แล้วนะฮะน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไป ฟองอากาศก็ขึ้นมาเม็ดโตนะฮะเพียงช่วงเวลาไม่กี่วินาที ก็ เกิดฟองอากาศขึ้นมา ค่อนข้างจะเยอะ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอย ซึ่งตามตำรับตำราได้บันทึกไว้นะครับ เรากลับมาดูด้านหน้าใหม่อีกครั้งนะฮะ องค์นี้ ดูเหมือนจะมีเส้นแซมนะฮะแต่ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า ตรงใต้ฐานที่สองนี้นะครับ แต่ว่าตรงใต้ตักก็ไม่เห็นนะฮะ ก็สรุปว่าน่าจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์แน่นอนนะครับ ตรงนี้เป็นตรงหน้าท้องนะฮะเส้นนี้น่าจะเป็นเส้นของแคนไซต์นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับแล้วก็ มวลสารค่อนข้างจะเยอะนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ชัดเจน มีความ งดงามคลาสสิกนะครับ พระสมเด็จที่มีวรรณะสีขาวแบบนี้ ก็ค่อนข้างจะหายากนะฮะ แล้วก็มีการ ปลอมแปลงยากมากนะฮะเพราะว่า มันต้องมี มวลสาร ปรากฏให้เห็นแล้วก็ต้องมีการเซตตัวในลักษณะแบบนี้นะครับ ความเก่าทำให้เกิดการเซตตัวในเนื้อพระนะครับ พระเกศก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะ เป็นรัศมีมีปกตรงกลางนะฮะ ยาวไปจรดซุ้ม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ